ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผม สวัสดีกับ วันอากาศดีๆอีกวันนะครับ วันนี้ ฝนตั้งเค้าครึ้มๆมาเลยฮะคาดว่าน่าจะตกนะครับผม แล้วก็เริ่ม ลงเม็ดแล้วนะครับผม สำหรับฝน มืดมาเลยครับ ทีเดียวเลยครับฝน นี่ก็ตัดต้น ไม้ออกไปต้นหนึ่งนะฮะ ต้นทองอุไรครับผมตรงนี้ครับพอดีมันเบียดกัน สามต้น เบียดกันเยอะเกินครับก็เลยตัด ออกนะครับผมเขี่ยพื้นที่ให้โล่งนะครับ สำหรับตรงนี้นะ มืดมาแล้วครับ วันนี้คงจะ ตกจริงๆนะ เริ่มจะ ลงเม็ดมาแล้วครับ น่าจะตกหนักอยู่ครับวันนี้ฮะสำหรับฝน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมเช้านี้ก็มาตัดกล้วยครับสุกคาต้นเลยครับ อันนี้จะเป็นกล้วย น้ำว้าพันเตี้ยนะครับผมก็ได้กินอยู่เรื่อยๆครับสำหรับน้ำว้าเตี้ยนะฮะสุกคาต้นเลยอีก ลูกหนึ่งก็นกกินไปแล้วนะครับผมรอยนกกินนะ แต่ดูลูกนี้ครับผม ลูกนี้อ้วนกว่าเพื่อนเลยฮะลูกนี้ครับผม <laughs> เป็นแฝดติดกันครับคู่กันเลยครับเนี่ย แฝดเป็นลูกเดียวกันนะอ้วนปุ๊กเลยลูกนี้ครับผม ก็ถือว่าลูกใหญ่อยู่ครับ กำลังหวานเนี่ย สุกคาต้นแบบนี้ครับผม น่าทานเลยครับ ครับผมอันนี้ก็มาตัดนะครับผมตัด ได้ตัดแล้วแก่แล้ว โอเค ผมรวมแล้วต้นความสูงอยู่แค่นี้ ต้น ประมาณนี้ประมาณคอ โอเคครับ อันนี้ก็ มา ให้อาหารปลานะครับอีกบ่อนึงครับ บ่อเล็กนะครับ เล็กข้างบ้านพี่ ก็ปล่อยปลาไว้เหมือนกันครับ พวกปลาทับทิมปลายี่สก บ่อนี้จะมีปลาตะเพียนบ้างครับ แล้วก็มีปลาแรดนะครับ ก็เริ่มโตๆกันแล้วครับ เอาคาต้นเลยครับมะกอก ฮอลแลนด์3ลูก นี่ต้องเปิดน้ำปล่อยฮะน้ำแห้งครับผม ครับอันนี้ก็ จะมาเก็บมะละกอไป ให้เป็ดให้ไก่นะครับผม สุกคาต้นเลยครับมาเก็บไม่ทันนะครับผม นกเริ่มมาเจาะแล้ว ลูกไหนโดนเจาะเยอะๆก็ ให้เป็ดให้ไก่ครับลูกไหนที่ดีก็กินได้ครับผม ก็ คาต้นเลยโอ้ดูลูกนี้ครับผม <laughs> ตัวนกรอดเข้าไปได้เลยครับ ลูกนี้ แอบมาเจาะกัน น่าจะเป็นพวก นกประหลอดสวนนะ แอบ มาเจาะไม่เป็นไรครับแบ่งๆกัน ลูกไหนเก็บไม่ทันก็ ให้นกเข้าครับผม เหลือจากตรงนี้ก็ให้ปลาบ้างครับผมให้เป็ดให้ไก่นะครับสำหรับมะละกอ นะครับผมก็ปลูกแบบธรรมชาตินะฮะไม่ได้ฉีดยาครับผม ก็บางจุดก็จะมี จุดดำๆที่พวก แมลงครับมาเจาะ ลื่น มีพวกจุดดำๆที่แมลงมาเจาะเนี่ยครับ อันนี้ก็กำลังเหลืองๆฮะเดี๋ยว น่าจะอีกประมาณ วันหนึ่งนะครับเก็บค่อยมาเก็บครับผมยังแข็งเนี่ย ดูเนื้อครับผมดูเนื้อเขาสีส้มแป๊ดแต่หวานครับผม ลูกใหญ่แต่ก็หวาน แดงแป๊ดนะครับผม ใส่ โอ้โหลูกเดียวก็จะเต็มกระป๋องแล้ว ลูกหนึ่ง โอ้ลมแรงเลย เหลืออีกประมาณ3ลูกนะครับผมเหลือ วัน2วันนะก็จะเก็บยังแข็งอยู่ ก็ ให้เขาเหลืองกว่านี้หน่อยครับ นี่ก็ ที่นกเขาเจาะครับผมลูกนี้ก็คงจะให้พวกเจ้าเป็ดนะครับ ใส่กระป๋องก่อน2ลูกเต็มครับ ส่วนอันนี้ มะละกอฮอลแลนด์ก็โอเคครับเก็บได้แล้ว ได้แล้ว ลูกกำลังสวยครับ ลูกสวยนะครับ ลูกใหญ่ ไหว้พระได้ กับมะกอฮอลแลนด์ ลูกนี้ไม่ค่อยสวย กิน นี่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กินอร่อยหวาน ตรงนี้ครับผมก็ เอาเมล็ดเขาเพาะไว้แล้วครับผม อีกลูกนึงโอ้โหสุดเอื้อม โอ้ลูกนี้เน่า เน่าตรงหัว แรงมาเจาะตรงหัวน่าเสียดาย ลูกสวยนะกลม ทรงฮอลแลนด์เลยครับ ปาดตรงหัวน่าจะกินได้อยู่เดี๋ยวดูก่อนครับ <laughs> เสียดายครับโอ้ กว่าจะออกลูกกว่าจะสุกให้ได้กินครับ ใช้เวลา ครับผมเดี๋ยวไปปาดดูครับถ้ากินไม่ได้ก็ ให้ไก่ ให้เป็ด โอเค ได้กินอยู่ครับเต็มกระป๋องเลย สำหรับมะละกอนะครับ อันนี้ก็ จะมาเกี่ยวหญ้าแถว บริเวณคันบอกนะครับช่วงตรงนี้ครับผมไปให้น้องวัว น้องวัวก็ยังไม่ได้ปล่อยออกมาครับเพราะว่า เดี๋ยวรอเขามา เคลียร์ไถที่มาครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวได้ ยาวอยู่ อันนี้ก็ผักบุ้งนะฮะตรง ด้านบนนะครับที่ปลาเขาเข้าไม่ถึง ก็ อ๋อมียอดครับตรงนี้แต่ยอดเขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ โดนแมลง ยอดใหญ่อยู่แต่ยอดไม่ค่อยสวย โดนแมลงเล่นใบ หงิกๆ ช่วงนี้มีผักบุ้งจีนกินครับ <laughs> ก็กินผักบุ้งจีนไปก่อนครับ ผัดบ้างแกงส้มบ้าง ทำก๋วยเตี๋ยวต้มมาม่ากินบ้างนะฮะ แล้วก็ทำซุกี้กินบ้างครับผักบุ้ง อร่อยครับผมกินก็ไม่เบื่อสำหรับผักบุ้งกินได้ บุ้งกวางตุ้ง อันนี้ก็เอา มะละกอที่เก็บได้เมื่อกี้ครับก็เอามาปาดให้เป็ด กินนะครับผม อันนี้กินได้ครับคนไปกินต่อ เกิดลูกนี้ลูกหนึ่ง ถ่ายเป็ดไว้ นี่ก็มาให้ไก่ กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับสำหรับเป็ด ชอบนะครับมะละกอ ชอบของพวกนาง เอาไปแย่งกันชิ้นเดียว <laughs> มีเต็มกะละมังแต่ไปแย่งกันกินชิ้นสองชิ้น มันได้อรรถรสกว่าแย่งกันกินอร่อยกว่า ค่อยๆกินค่อยๆกินลูกอย่าติดคอ กินเนอร์ ติดคอเนอร์ นี่ตัวผู้ก็คัดออกไปแล้วครับเหลือ เฮ้ยอย่าจิกกันไม่เอาอย่า จิกกันทำไมย่างอีก ไม่เอาอย่าจิกกัน อันนี้ตัวผู้ก็คัดออกไปแล้วครับเหลือตัวเมียเก็บไว้อยู่5ตัวครับผมตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ลูกแก้วใส ตัวผู้ มีตัวผู้มา4ตัวเลยฮะได้ตัวเมียแค่3ตัวสำหรับลูกแก้วใสก็ เขาฟักไข่มาได้7ตัว ตัวผู้4ตัวเมีย3ครับ <laughs> ตัวผู้มาเยอะเกินครับผม คัดไว้ครับเหลือตัวเดียว